สุขภาพจิตเป็นระดับความเป็นอยู่ดีทางจิตใจ หรือการปลอดโรคทางจิต เป็นสถานะทางจิตของบุคคลที่ทำหน้าที่ได้ในระดับการปรับตัวได้ทางอารมณ์และพฤติกรรมที่น่าพอใจ จากทัศนจิตวิทยาเชิงบวก สุขภาพจิตอาจรวมถึงความสามารถของบุคคลในการมีความสุขกับชีวิต และสร้างความสมดุลระหว่างกิจกรรมชีวิตและความพยายามบรรลุความยืดหยุ่นทางจิตวิทยา ปัญหาที่อาจทำให้เกิดสุขภาพจิตที่ไม่ดี เกิดขึ้นจากลักษณะทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากความกลัว ความวิตกกังวล ความโกรธ หรือปัญหาที่เกิดจากสุขภาพจิตบกพร่อง เช่น สติปัญญาต่ำหรือสูงเกินไป ความบกพร่องทางร่างกาย ความพิการ ความรู้สึกเกี่ยวกับฐานะของเด็ก หรือปัญหาที่เกิดจากการเหนื่อยล้า เช่นการเหนื่อยล้าจากร่างกาย หรือการเหนื่อยล้าทางจิตใจ การขาดความรู้ในการแก้ไขปัญหา และความสามารถในการแก้ไขปัญหาของแต่ละบุคคล ซึ่งบางคนทนได้น้อยและในปัญหาชนิดเดียวกัน บางคนก็เห็นเป็นเรื่องธรรมดา แต่บางคนเป็นเรื่องร้ายแรงจนยากที่จะแก้ไข เด็กประเภทนี้จึงมีโอกาสสุขภาพจิตเสียอย่างง่าย จึงต้องคอยสังเกตและคอยช่วยเหลือ คอยปลุกใจ ปลอบใจอยู่สม่ำเสมอ อาการของปัญหาสุขภาพจิต ได้แก่ 1. อาการทางร่างกาย เมื่อจิตใจเกิดความเครียด ประสาทอัตโนมัติภายในในร่างกายมนุษย์ ถูกเร้าให้ทำงานเพิ่มขึ้น อวัยวะภายใน ซึ่งถูกกำกับโดยประสาทอัตโนมัติ ถูกกระตุ้นให้ทำงานมากขึ้น 2. อาการทางอารมณ์ ความเครียดทำให้จิตใจเกิดความรู้สึกวิตกกังวล กลัว ตื่นเต้น ไม่สบายใจ บางคนมีอารมณ์ซึมเศร้า ท้อแท้ร่วม เบื่อ หงุดหงิด ไม่สนุกสนาน สดชื่นร่าเริงเหมือนเดิม อารมณ์ซึมเศร้ามักเกิดร่วมการสูญเสีย หรือพลาดหวังอย่างรุนแรง อารมณ์ไม่สบายใจเหล่านี้อาจทำให้เกิดอาการอื่นๆตามมา 3. อาการทางจิตใจ ความคิดมีการเปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์ คิดไม่ดี คิดร้าย ความคิดกังวลล่วงหน้า ย้ำคิดย้ำทำ ไม่สามารถหยุดความคิดตนเองได้ ความคิดควบคุมไม่ได้ คิดมาก มองตนเองไม่ดี มองคนอื่นไม่ดี มองโลกในแง่ร้าย 4. พฤติกรรมอาจแสดงออกเป็นการหลบเลี่ยง หวาดกลัว ขาดความรับผิดชอบ และไม่กล้าแสดงออก การปกป้องสุขภาพจิตเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องร่วมกันคอยสอดส่องใส่ใจ และให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอ เพื่อการมีสุขภาพจิตที่ดี และสุขภาพกายที่ดีตามมา